You have slain an enemy. An ally has been slain. An ally has been slain. Killing spree. You have slain an enemy. You have slain an enemy.
大自然のお仕置きです。
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวละครที่เพิ่งเข้าใหม่ในเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับ อย่างตัว nekoruru นะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในสาย assassin นะครับ อยู่ในตำแหน่งของ jungle นะครับไม่เหมาะกับการเอาไปอยู่เลนนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถในการฟาร์มป่าค่อนข้างเร็วนะครับ การที่เอามาฟาร์มป่าเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าการเอาไปอยู่เลนมากๆเลยนะ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาดูกันที่ไอเทมก่อนนะครับ โดยชิ้นแรกนะครับผมจะออกเป็นไอเทม ป่าขั้นแรกก่อนนะครับ แล้วก็ออกเป็นตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับเพื่อที่ต่อไปเนี่ยเราจะไปออกตัวของเจาะเกราะเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ออกตัวเป็นของไอเทมป่าขั้นที่2นะครับ แล้วก็ออกรองเท้าถามว่าทำไมไม่ออกรองเท้ากัน CC เลยถ้าทุกคนเห็นว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ได้มีตัวที่ stun เยอะนะครับหรือว่า CC พวก stun หรือว่า slow เยอะเนี่ย ยังไม่ต้องรีบออกรองเท้ากัน CC นะครับให้เราออกตัวของ เจาะเกราะเล็กอันนี้ก่อนนะครับที่ชื่อว่าเมเทโอนะ มันจะมาช่วย boost พลังโจมตีในช่วงแรกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเจาะเกราะชิ้นเล็กอันนี้ เพราะมันได้ทั้ง damage ลด cooldown แล้วก็ตากรเจาะเกราะนะครับถ้าทุกคนเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมี CC ไม่เยอะพอนะครับที่จะมาหยุดตัวเรานะให้เราออกตัวของขวานก่อนเลยนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงออกรองเท้าเล็กก่อนเพราะว่าตัวของ nekoruru เนี่ยมี skill อย่าง ultimate ที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับเลยไม่จำเป็นที่จะต้องออกรองเท้ามาช่วยวิ่งนะเมื่อเราได้ตัวของขวานแล้วนะครับเราก็มาออกตัวรองเท้ากัน CC นะครับ2ชิ้นนี้จะออกชิ้นไหนก่อนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเล่นนะและเมื่อเราได้2ชิ้นไอเทมนี้แล้วนะครับอย่าเพิ่งออกดาบฟาร์มใหญ่นะ ให้เรามาออกตัวของดาบอันนี้นะครับ ดาบอันนี้นะครับจะมาช่วย boost damage ให้กับตัว nekoruru ค่อนข้างเยอะมากนะครับตัวละครตัวไหนที่มีเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยจะโดน damage ค่อนข้างแรงมากนะถัดมานะครับทุกคนจะออกเป็นตัวของ ไอเทมเกราะชิ้นนี้ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะออกเป็นตัวของเจาะเกราะที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้นะครับ สามารถสลับกันได้นะครับสำหรับไอเทม2ชิ้นนี้นะที่เป็นไอเทมชุดเกราะอันนี้นะครับที่ประมาณเพิ่ม damage และเพิ่ม movement speed ให้กับเรานะครับเวลาเราโดนโจมตี แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีตัวที่ โจมตีเราบ่อยนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เข้าและออกนะ เราจะไปออกตัวของ Star Breaker ก่อนก็ได้นะครับ ที่จะมาเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะ รวมถึงได้พลังโจมตีและลด cooldown ด้วยนะครับ ไอเทมเกราะชิ้นนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าหากเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีตัวละครที่ตีเร็วๆเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น carry ป่าหรือว่า offlane นะครับ เราก็มาออกตัวของออมิเนียมนี้ได้นะครับ เป็นเกราะที่จะมาลด speed การโจมตีของศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้เดินช้าลงด้วยนะ มันจะทำให้เราสามารถรอดในวง fight ออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เราจะไม่ตายกลางวง fight นะ ถ้าเราออกไอเทมชิ้นนี้มา และชิ้นสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็ออกเป็นตัวของ ดาบฟาร์มใหญ่นะครับ ดาบฟาร์มใหญ่เนี่ยจะมาเพิ่มอัตราการเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ จะทำให้เราได้เจาะเกราะเยอะขึ้นมากๆเลยนะ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะเซตเป็นตัวของเกราะตายเกิดหรือว่าดาบอันนี้ก็ได้นะครับ ดาบ Destiny นะครับ ที่จะมา ยื้อระยะเวลาตายให้กับเรานะครับ จะเป็นไอเทมที่กันตายให้กับเรานะ สามารถเลือกได้นะครับ ระหว่าง 2 ชิ้นนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมของ nekoruru นะครับ เน้นไปทางการ boost damage แบบชุดเดียวหายนะครับ เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยค่อนข้าง burst ให้ฝั่งตรงข้ามตายค่อนข้างเร็วนะครับ ในส่วนของ rune นะครับ rune ผมก็จะใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น Mutation นะครับ 10 ช่อง แล้วก็ Eagle Eye 10 ช่องนะครับ แล้วก็ Steel 10 ช่องนะครับ Steel เนี่ยผมยังไม่อัพถึงเวล 5 นะครับ ใครอัพถึงเวล 5 เนี่ยก็จะได้ damage มาค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมาเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับสกิลต่างๆของตัว nekoruru นะครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ passive นะครับ passive ของ nekoruru เนี่ยเมื่อเราใช้สกิลปุ๊บการโจมตีครั้งถัดไปของเราเนี่ย จะมีการโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับ อย่างผมใช้ตัวของสกิล2นะครับ แล้วมันจะมี passive ตรงนี้ขึ้นนะครับ เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย เห็นไหมครับว่าเราโจมตีแรงขึ้นมาก จากปกติเนี่ยเราโจมตีทีละ 800 นะ แต่ถ้าเราได้ passive เนี่ยเราจะโจมตีทีละเป็นพันเลยนะครับ เรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับ ถัดมาเป็นสกิล1ของตัว nekoruru นะครับ สกิลนี้นะครับเมื่อเราใช้โจมตีใส่ศัตรูนะครับ cooldown ของมันเนี่ยคือ 6 วินาทีนะครับสำหรับสกิลนี้ แต่มันจะสร้าง stack บนตัวศัตรูนะครับ ถ้าเราใช้สกิลใส่ศัตรูปุ๊บแล้วเราโจมตีเนี่ยมันจะลด cooldown ลง 3 วินาทีนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล1และแค่นั้นยังไม่พอนะครับสำหรับสกิล1เนี่ย damage ของมันเนี่ยเป็น damage โจมตีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ยิ่งศัตรูเลือดเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งโจมตีแรงนะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกนะครับ passive ของตัว nekoruru เนี่ยจะคล้ายๆกับ ไอเทมที่เป็นไอเทมอย่างอันนี้นะครับ เป็นดาบที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ แต่อันนี้จะเป็น 8% นะครับ แต่ตัวของ nekoruru เนี่ยจะเป็น 6% นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การโจมตีของสกิล1ของ nekoruru เนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ โดยมันจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของเรานะครับ นั่นคือ 40 หน่วยการโจมตีนะครับของพลังกายภาพนะ เพิ่มขึ้น 1% นะครับ ยิ่งมีพลังโจมตีเยอะเนี่ยก็จะยิ่งโจมตีสกิล1ได้แรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างสมมติผมใส่สกิล1ไปใช่ไหมครับ แล้วผมโจมตีเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะมี damage เด้งขึ้นมา 3,000 เลยนะ ไอตัว 1,700 เนี่ยคือ passive ของเรานะครับ แต่ตัว 3,000 เนี่ย นั่นคือ stack ของ skill 1ที่เรา mark ไว้บนหัวของศัตรูนะครับ ถ้าเราไม่โจมตีเนี่ยมันจะค่อนข้างเบานะ แต่ถ้าเราโจมตีอีกทีนึงเนี่ย มันจะแรงมากๆนะครับ ถัดมาที่ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับ แล้วเราก็จะได้ passive มานะ ให้เราโจมตีนะครับ skill 2เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถฟื้นฟู HP ให้กับเราได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ฟื้นฟูขึ้นมานะครับสำหรับ skill 2ถัดมาในส่วนของ ulti ของตัว nekoruru นะครับ ตัว nekoruru เนี่ยจะทำการเรียกตัวนกขึ้นมานะครับ และจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 50% นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกพื้นที่ที่เราจะลงได้นะ เมื่อเราโจมตีเนี่ยตัวศัตรูเนี่ยจะเห็นว่ามันมีวงข้างล่างด้วยนะครับสำหรับใต้พื้นของศัตรูนะ นั่นคือมันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ลง 50% นะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราเบาลง 30% นะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนะ ในส่วนวิธีการ combo ของตัว nekoruru นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ตัวละครเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าและรีบออกนะครับสำหรับตัวนี้นะ เราจะไม่เน้นเข้าไปในวง fight นานๆนะครับ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างบางมาก วิธีการเล่นเนี่ยอาจจะเล่นกับเพื่อน หรือว่าเล่นกับ support หรือโรมมิ่งที่มี stun ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเจอตัวบางๆอย่าง carry หรือว่า mage ที่มีเลือดค่อนข้างน้อยเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ภายในชุดเดียวนะครับ วิธีการ combo ของเขาคือถ้าเรากด ulti นะครับ แล้วก็ skill 1ใส่นะ แล้วก็ ulti ใส่นะครับ damage ของมันเนี่ยจะค่อนข้างแรงมากนะครับ และก็เวลาเราใช้ skill เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมตีอีก1ครั้งนะครับ ซึ่งนั่นคือ passive ของเรานะจะทำให้ได้ damage ที่แรงขึ้นมากๆนะครับ นะครับ ชุดเดียวเนี่ย 8,000 เลยนะ แต่เราก็สามารถเล่นได้อีก combo หนึ่งนะครับ โดยการที่ให้เรา ulti นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง skill 1นะครับ เราเข้าไปปุ๊บ ตี1ทีแล้วก็ออกไปเลยนะครับศัตรูตัวไหนที่มีเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ย เราสามารถใช้ combo ชุดหลังได้นะครับ ที่เป็นการใช้ ulti ทีเดียวแล้วก็ตีนะครับ แล้วก็ออกมานะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว nekoruru นะครับ ต่อไปเราก็จะไปรับชม gameplay กันนะครับว่าตัว nekoruru เนี่ยมีวิธีการเล่นวิธีการฟาร์มแล้วก็วิธีการเดินเกมอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
Welcome to Honor of Kings.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่อง MixtyX นะครับ
Don't under enemy minions will arrive in 5 seconds.
วันนี้เราจะมาเล่นตัวของ nekoruru นะครับ
All forces move out!
ตัว nekoruru เนี่ยเป็นตัวละคร SNK นะครับที่ทำการ collab กับเกม Honor of Kings นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัวของไมชิรานุอินะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของ nekoruru นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นต้นแบบฉบับของตัวด้วงคิแนกใน ROV นะครับสำหรับใครที่แบบ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวด้วงใน ROV นะครับ ผมก็จะเริ่มฟาร์มที่ตัวของ blue buff ก่อนนะครับ เทคนิคการฟาร์มของตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มันไม่สามารถฟาร์ม2กองได้เนาะ เราก็ฟาร์มแบบนี้ไปนะครับ เวลาเราใช้ skill 1นะครับ อย่าลืมพยายามตีตัวศัตรูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ skill 1แล้วไม่ได้ตีศัตรูเนี่ย cooldown ของมันเนี่ยจะค่อนข้างนานมากๆนะครับ
Feel the wrath of nature!
อันนี้ฉลามเขาออกมาล่านะครับ แต่ว่า ตัวเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับ ก่อนเวล4เนี่ย แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับ แต่ผมจะเน้นไปที่การฟาร์มก่อนนะ เพราะถ้าเราฟาร์มช้าเนี่ยเราก็จะไปเดินเลนช้านะครับ เราเวล4เนี่ยมีอัตราการ ฆ่าได้สูงกว่าเวล1หรือว่าเวล3นะครับ เขาน่าจะโผล่นะฮะ เราอาจจะ gank ตรงกลางก่อนได้นะ อย่างน้อยก็ให้เราได้ flicker โอเค เราโดนแช่ เราได้ตัวของ flicker หรือว่าแฟตของเขามานะครับ ต่อไปเราอาจจะฆ่าเขาได้นะ เดี๋ยวเราจะไปเล็งที่เลนล่างดูนะครับ เพราะเลนล่างเนี่ยไม่มี support มาคอยคุ้มกันนะ เราจะบีบตัวแฟตของเขาได้นะครับ ตอนนี้ object มันยังไม่เกิดนะ ผมก็เลยยังไม่ทำการ กลับไปฟาร์มนะครับ เขาล้าง buff ของเรานะครับ เห็นได้ว่า skill 2ของตีเลนเจียเนี่ยมันสามารถล้าง skill 1ของเราได้นะครับ มันเลยทำให้ damage ของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยลงเอาตาย แต่อยู่ดีเขาก็ไปบวกทั้งๆที่ผมก็ไม่อยู่นะฮะ ตัวของกงซุลีเนี่ยไม่ค่อยเก่งต้นเกมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้โดน กินขาดขนาดนั้นนะ ก็พอเล่นได้นะครับ เขาเข้าไปในป้อมแล้วนะครับ เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะ ตัวเราเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ พยายามเข้าและออกเลยนะ อย่าไปยื้อนานนะครับ อันนี้เขา มาถึงในนี้เลยนะ อาจจะฆ่าตัวของเขาได้นะครับ
You have slain an enemy.
ได้อีกตัวหนึ่งป่ะ
An ally has been slain. An ally has been slain.
เรียบร้อยครับแต่ว่า
Double
skill 1ของเขาไปโดนตัวของเพื่อนแล้วก่อนนะครับ แม่เกือบได้อีกตัวนึงนะครับ แต่ถ้าเราไปต่อเนี่ย เราอาจจะโดนตัวของ mage ฝั่งเขาฆ่าเราได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวน้ำแข็งด้วยนะ อาจจะแช่เราตายได้เลยนะครับ เราจะออกตัวเป็นของเจาะเกาะก่อนนะครับ อันนี้จอฉลามเขาน่าจะขึ้นมาแล้วนะ
Has been slain.
อะไรบอคิวหนึ่งที
Killing spree.
เรียบร้อยครับ เห็นได้ว่าผมค่อนข้างเล็งตัวพวกตัวละครที่เสียแฟตหรือว่า object เอ้ยแฟตหรือว่า flicker ไปก่อนนะครับ มันจะทำให้ฆ่าได้ง่ายนะ พวกตัวละครตัวไหนที่ไม่มีการล้าง buff หรือว่า ความไอ้ skill เคลื่อนที่มากๆเนี่ย ค่อนข้างเสียเปรียบตัวนี้นะครับ
The Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered.
ข้างล่างเขา บวกกันอีกแล้วนะครับ
Catapults moving out.
แต่ว่าเราต้องฟาร์มก่อนนะ พยายามรีบฟาร์มแล้วก็
An ally has been slain.
รีบไป gank นะครับ ถ้าเห็นว่าเพื่อนจะบวกเยอะจริงๆเนี่ย เราค่อยไปช่วยนะครับ อันนี้ป่าเขาอยู่ล่างนะ ผมก็เลยคิดว่าเอา object ดีกว่านะครับ ถามว่าเอาตัวไหนดีกว่ากันระหว่าง Overlord กับ Tyrant นะ
Your team has destroyed a turret.
ช่วงก่อน 10 นาทีเนี่ย ผมว่าตัวของ Tyrant ค่อนข้างดีกว่านะครับ
Your turret has been destroyed.
มาช่วยในการฟาร์มนะ ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็หลัง 10 นาทีเนี่ยเราค่อยมาเอาตัว Overlord แต่อันเนี้ย เราเอาได้แล้วก็เอาไปก่อนนะครับ ฉลามเขาไม่รู้ด้วยเหรอ ไม่รู้ตัวด้วยเหรอเราอะ เรียบร้อยครับ ตีธรรมดาก็แรงนะ โอ้ เกือบตายนะครับ โอ้โห มีทัวร์ของเตลเซียนครับ แต่ว่าเราตีธรรมดาแรงมาก บอกเลย โบ๊ะเข้าให้ โอเคครับ ผมได้ตัวของขวานมาแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้สามารถ burst ตายได้ในชุดเดียวนะครับ อยู่หรือเปล่า อยู่ในพุ่มนี้ปะเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้นะครับ carry เขา โอ้โอ้เดี๋ยวโดนแช่ครับ คือข้างเราเดินมาให้เขาเห็นนะ ถ้าโดนแช่และขังหมู่นี่ตายเลยนะครับ อุ้ยเพื่อนเราจะตายครับ
An ally has been slain.
เออฆ่ามันเรียบร้อย กงสุรีฆ่ามันได้เปล่า
Double kill.
น่าจะได้นะครับ
An enemy has been slain.
แล้วก็ป้อมไม่ได้นะ จริงๆป้อมได้นะครับ เพราะ ว่า
Attack the marker.
เรามีเมทหงยนต์นะ แต่เขาน่าจะตัวของกลัวของนั่นแหละฉลาม เขาน่าจะกลัวตัวฉลามนะครับ ฉลามเนี่ยมันจะวิ่งไวต่อเมื่อเลือดศัตรูเหลือต่ำกว่า 30% นะครับ
This is nature's punishment.
นี่เราก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เวลาเราใช้ตัว ulti ใส่ศัตรูเนี่ย อย่าลืมใช้ skill 1ใส่ด้วยนะครับ มันจะทำให้ได้ damage ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะ แต่ถ้ามันเกินตัวจริงเนี่ยแบบใช้ไม่ทันก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถัดไปผมจะออกตัวของ ดาบตีแรงนะครับ จำชื่อดาบไม่ได้นะ แต่ว่ามันเป็นดาบที่ตีแรงที่สุดครับ นี่เขาจะเอาตัวของไทแลนด์นะครับ เขาลากด้วยนะ เฮ้ย เป็นงานอยู่นะ แต่ว่า เราก็แรงนะ
An enemy has been slain.
แล้วเราก็เคลมมานะครับ เรียบร้อย เขาได้ป่ะ โอ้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 โดนแช่ครับ เราอาจจะโดนตีรังเจียตายได้ ข้างล่างมันมีเมดเตียวชาญอีกตัวหนึ่งนะครับ
Your team has destroyed a turret.
ป้อมกลางแหกไปแล้วนะครับแล้วก็
An ally has been slain.
กองสุรีเราเข้าไปตายทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เขาอยู่3ตัวเองอยู่คนเดียวเข้าไปบวก
Your turret has been destroyed.
โอ้ยเวทบัฟมาได้ด้วยนะครับ ฉลามไม่มีบัฟเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับ เพราะว่า skill ของเขาช่วงแรกเนี่ยค่อนข้าง cooldown นานนะ เราไม่น่าฆ่าตัวเรือได้นะ ถ้าเขาแบบ ไม่เข้ามาเยอะจริงๆนะครับ ผมก็อยากได้ buff blue ก่อนนะ
An enemy has been slain.
แต่แบบ เพื่อนก็จะบวกนั่นนะ
Your team has destroyed a turret.
ยังไงฮะ เขาเห็นเราหรือเปล่า ตัวหยินมีการส่งคำถามมา1คำถามนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดประเด็นอะไรกันขึ้นนะ เพื่อนน่าจะไม่ช่วยนะ ว่าเราฆ่าเขาได้เนี่ย
You have slain an enemy.
ตอนนี้เราแรงมากนะครับ
English!
เช็คพุ่มครับ เราอาจจะได้เขาได้นะครับ แต่ว่าเขามี skill 2ล้างเราดิ นั่นไงเขาแฟดออกไปได้นะครับ
Your team has destroyed a turret.
โอเค ผมได้ดาบอันนี้มาแล้ว บอกเลยว่าแรงมากครับตอนนี้ แต่ว่าข้างเขาก็มาเยอะเนาะ
You have slain an enemy.
เออคือผมตายหรือเปล่า ฉลามมา เรียบร้อย
You have been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
กงสุรีเรายังสู้ไม่ได้นะครับตอนนี้ เขาน่าจะกำลังฝึกเล่นละมั้ง
Your team has destroyed a turret.
ก็ดาบสายฟ้าเนี่ยนะ ผมไม่เคยเห็นกงสุรีออกดาบสายฟ้านะครับ ถ้าออกเป็นตัวของดาบ critical เนี่ย มันจะได้ damage ที่แรงกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะ ต่อไปผมจะไปออกตัวของ เกาะที่เราโดนโจมตีและเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ แต่จริงๆในที่นี้เนี่ยทุกคนสามารถไปออกตัวของเกาะ slow ได้นะครับ คีปเขาเห็นเรานะ ถ้าคีปไม่เห็นผมอาจจะไม่ออกไปตีนะ อาจจะแบบรอคนมาเคลียร์นะ แล้วก็ออกไป คอมโบใส่เขานะครับ ไม่น่ามี เพราะว่า carry เรา เคลียร์คีปเรียบร้อยแล้ว น่าจะเปิดตัวของ Overlord ได้นะ เนี่ยหลัง10 นาทีเนี่ย Overlord ค่อนข้างสำคัญนะครับ ใครเล่นป่าเนี่ยอย่าลืม Object เด็ดขาดนะครับ ผมจะตายไหมเนี่ย แหมถ้าข้างเขาเก่งๆนี่ผมตายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รีบปล่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลนเราค่อนข้างดันทุกเลนนะ เราจะดูก่อนครับว่าตัวของหลามหรือว่าฝั่งเขาเนี่ยจะไปดันเลนไหน หลามอยู่บนนะครับ แล้วก็จะเคลียร์เลนที่เราไม่ได้ไปเคลียร์นะครับ นี่เราจะเล่นเลนกลางกับเลนล่างนะครับ เขาสตันเราด้วยนะ อุ้ยฉลามมา แต่ว่าเราตีแรงมากบอกเลย
An ally has been slain.
เราไม่บึบวับบึ้งวับแน่นอน
An
เฮ้ย แล้วทำไมยืนอยู่ตรงนั้น ยืนทำไมครับ
Slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
nekoruru ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ damage แรงด้วยนะ แต่ตัวเขาเนี่ยต้องรีบเข้ารีบออกนะครับ อย่าอยู่นานนะ จะเห็นได้ว่าถ้าผมยืนใน fight นานๆเนี่ย เลือดค่อนข้างหายไปเยอะนะครับ skill 2ของเราเนี่ยจะเพิ่มเลือดต่อเมื่อ ตีพวก monster ป่าหรือว่าฮีโร่ศัตรูนะครับ ถ้าตีพวก creep เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่เพิ่มนะครับ นี่เราก็ได้เลือดกลับมาแล้วนะครับ ที่สุดท้ายเนี่ยผมจะออกเป็นตัวของ ดาบเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเป็นรูปค้อนนะครับ ไอเทมที่เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ 40% นะครับ เราได้ตัวของไทแลนด์นะครับ
Enemy has been slain.
รอดูก่อนนะว่าจะเข้าตัวไหนนะครับ
Killing spree.
โอเค ไม่ต้องเข้าแล้ว เพื่อนเก็บหมดแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ เพราะตัวเรือเขารู้สึกเล่นไม่ค่อยเป็น แล้วก็เขาไม่มี support ด้วยนะเนี่ย
Fighting isn't an enemy has been slain.
นี่ครับ การเล่นตัว nekoruru ก็ประมาณนี้นะครับ คีปไม่มีฮะ ก็คือพยายามเข้าแล้วก็ออกนะครับ อย่าอยู่ใน fight นานนะ เพราะไม่งั้นเราจะตายได้นะครับ ฉลามมาแล้วเด้อ ไม่รอดฮะ รอดหรือเปล่า ผมอาจจะช่วยได้ แต่ถ้าเราเข้าไปเนี่ยฉลามค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเลือดเราน้อยนะ ฉลามมันโจมตีแรงขึ้นมากนะครับ สำหรับฮีโร่ที่เลือดต่ำกว่า 30% นะครับ นี้ผมไม่ได้เอาเลสแล้วนะครับ เพราะให้เลสตัวของ carry ไปนะ อย่างกงซุลีนะครับ เขาน่าจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเราเยอะนะ พวกหลัง 10 นาที หลัง 8 นาทีเนี่ย ให้ตัวของกงซุลีก็ได้นะครับ พวก carry เข้าตัวไหนดีล่ะ สักตัวหนึ่งแล้วกัน เอ้ย ตายไหมเนี่ย ผมไม่มีตายเกิดด้วย เรียบร้อย carry เราทำอะไรอยู่เลนกลางครับ ไอ้เราไปสู้อย่างนั้น นี่เกือบโดนแช่แข็งนะครับ ได้หรือเปล่า กงซุลีเก็บมัน มีอันติเปล่า ไม่มี แต่ตีแรงอยู่ เฮ้ยย่า เกือบตายนะครับ
Your team has destroyed a turret.
ตอนนี้ข้างเราค่อนข้างเป็นงานนะ แต่กงสุรีเลือดน้อยมากเลยนะ อาจจะตายได้นะ เพราะตัวเรือใกล้เกิดแล้วนะครับ ไม่รู้จะตีป้อมทันนะเปล่า ได้อยู่นะครับ แต่ไม่น่าจบได้นะ เพราะเขาเกิดมาแล้วนะครับ อาจจะต้องมารีกันใหม่ ตอนนี้ถ้าเราได้ตัวของบัฟฟ้ามาเนี่ย คูลดาวน์ของเราเนี่ยน่าจะถึง 40% แล้วนะครับ แล้วกงซูรีผมไม่ตายวะ ไป show off อะไรกัน2คนนะฮะ ไม่มาเอา object นะครับ คือถ้าตัวเขาเนี่ยมาเอา object เมื่อกี้น่าจะ ดีกว่านะครับ การที่ไปบวก2คนอย่างนั้นเนี่ย ตัวละครทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างบางนะครับ ถ้ามี support ก็ไปอย่างนะ แต่ support เขาเดินไปเคลียร์ creep นะครับ เท่าที่เห็นใน map เมื่อกี้ แล้ว2คนไปทำอะไรครับ
An ally been slain.
ตายแล้วครับ support เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ ulti ด้วยนะฮะ
Enemy killing.
พอดีผมเก็บตัวของ Overlord มาพอดีนะ ผมก็เลยทำการเคลียร์เลนกลางไปได้นะครับ แล้วเราก็จะมาเคลียร์เลนล่างต่อ เลนบนเนี่ยมี creep ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปเคลียร์ แถมเป็นมังกร Overlord เคลียร์ด้วยนะครับ
Protect your allies.
แต่ว่ามันน่าจะมีคนที่เป็นงานมาฆ่าผมนะ ฉลามมานะครับ เลือดน้อยกว่าผมด้วยนะ ถ้าเขาไม่มีตัวของตัวเรือมาซ้อนนะครับ ผมอาจจะทีมเขาได้นะ และ ulti ผมหมดก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่หมดก็คงไม่เข้านะ นี่เราจะเปิดตัวของไทแลนด์ได้นะครับ เพราะว่า ต่อให้เขาอยู่ตรงนี้ แต่เพื่อนเขาอยู่นู่นหมดนะครับ ผมอยู่กับกงสุรีน่าจะสู้ได้ ตัวเราเนี่ยตี object ไวมากนะครับ แล้วก็ตีแรงมากด้วย ตัวเรือเราเนี่ยฆ่าเราได้ เราฆ่ามันได้นะครับ เพราะว่าตัวผมแรงมากตอนนี้ พี่มีเกาะแล้วไงครับ ผมลดเกาะเยอะมากบอกเลย ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยครับ ปักเขาให้โคตรแรงครับ มาอีกแล้วฉลาม คือแบบ เห็นคนเลือดน้อยไม่ได้แล้วเราอะ เมื่อกี้เขาพุ่งแต่ว่าเจอกงสุรี จูก็ให้นะครับ เขาใช้อันติพุ่งเข้าหานะ แต่ว่ากงสุรีเขาสลับไปหาล่มพอดีนะครับ เรียกว่าแครี่เราค่อนข้างเล่นเป็นนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ คุณตีป้อมไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ตีป้อมนะครับ MVP อาจจะเป็นตัวของหุ่นนะ เขาค่อนข้างนับค่า MVP จากป้อมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการตัวเล่น nekoruru นะครับ เป็นตัวละครที่เข้าแล้วก็ออกอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ควรจะ ยื้อระยะเวลานานมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ